โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการจัดสวัสดิการสังคม เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีที่อยู่อาศัย ที่ทำกิน และได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่จำเป็นในการดำรงชีวิต เพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พออยู่ พอกิน และดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุก โดยจัดหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้แก่ราษฎร ตลอดจนสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานที่ประชาชนพึงได้รับ เช่นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ทรงเน้นการพัฒนาแบบครบวงจร ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ การเพาะปลูก ไปจนถึงการตลาดและแปรรูป รวมทั้งส่งเสริมกิจการสหกรณ์ ซึ่งจะทำให้เกิดการกระจายรายได้ที่ยั่งยืน เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง บนพื้นฐานความคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการพระราชดำริด้านการศึกษา เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ด้อยโอกาส และอยู่ห่างไกลความเจริญให้มีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง และนำวิชาความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาชุมชนและประเทศชาติในอนาคต
วันนี้คุณภาพชีวิตของคนไทยได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขึ้น ทุกคนมีโอกาสและสิทธิเสมอภาคเท่าเทียมกัน ด้วยความคุ้มครองอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เพื่อสวัสดิภาพ ความผาสุกและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ศูนย์ประชาบดี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และปัญหาสังคม พบเห็นการทารุณกรรมต่อเด็กและสตรี โทรศูนย์ประชาบดี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มุ่งมั่นพัฒนาส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม และการมีส่วนร่วมของประชาชน